และนี่คือครั้งแรกที่คุณจะได้พบกับรถครอบครัว Full Hybrid เจ็ด ที่นั่ง คันแรกที่ประกอบในประเทศไทย ในราคาที่คุณจับต้องได้ รถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Mitsubishi Motors นี่คือ New Mitsubishi Xpander HEV และ Xpander Cross HEV ที่จะมาเปลี่ยนทุกความรู้สึกที่คุณเคยเชื่อ และมาลบภาพเดิมๆ ของระบบขับเคลื่อนไฮบริดที่คุณเคยรู้จัก ครั้งแรกกับ Mitsubishi e:Motion ที่ประสานการทำงานอย่างลงตัวจาก สาม สุดยอดเทคโนโลยี เครื่องยนต์ใหม่ เบนซิน สี่ สูบ ไมเวก หนึ่งจุดหก ลิตร ผสานการทำงานกับมอเตอร์พลังสูง ให้แรงบิดสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตร โดยมอเตอร์จะส่งกำลังตรงเข้าสู่เพลาขับ ผ่าน Transaxle ให้ความรู้สึกเช่นเดียวกันกับการขับรถยนต์ไฟฟ้า ทำให้เร่งได้ไวกว่าเดิม และ สมูทมากกว่าเดิม มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีขนาดใหญ่ ทำให้คุณสามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าได้ไกลกว่ารถยนต์ในคลาสเดียวกัน และระบบไฮบริดใหม่ของ Mitsubishi Motors นี้จะมีการปรับวิธีการทำงาน และชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่เองได้อย่างอัจฉริยะ โดยที่คุณจะไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของการทำงานแต่ละระบบในขณะที่คุณขับขี่อยู่เลยล่ะครับ คุณมั่นใจได้เลยนะครับว่ารถคันนี้จะทำให้คุณเร่งแรงได้ดั่งใจ ขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นครับ Mitsubishi e:Motion ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี เซเว่น Drive Mode ครั้งแรกในรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ทั้ง Normal Mode สำหรับการใช้งานทั่วไป Wet Mode สำหรับถนนที่ลื่นและเปียกน้ำ Gravel Mode สำหรับทางหินกรวดหรือว่าทางลูกรัง Tarmac Mode สำหรับทางที่ลาดยางหรือทางด่วนที่จะมาพร้อมกับพละกำลังเช่นเดียวกันกับ Sport Mode และปิดท้าย Mud Mode สำหรับลุยในทางโคลน นอกจากนี้ยังมี อี วี Priority Mode ขับขี่ด้วยไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และ Charge Mode ที่ทำให้คุณชาร์จแบตเตอรี่ไฮบริดในขณะที่คุณขับขี่หรือจอดพักรอได้ และระบบความปลอดภัยในการขับขี่ Active Yaw Control หรือว่า AYC ที่ช่วยควบคุมการขับเคลื่อนและสมดุลขณะเข้าโค้ง เป็นเอกลักษณ์และมีเฉพาะรถยนต์ของ Mitsubishi เท่านั้น ที่จะทำให้คุณสัมผัสถึงประสบการณ์การขับขี่ใหม่ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและมั่นใจได้ในทุกเส้นทาง สัมผัสด้านของการขับขี่กันไปแล้ว มาสัมผัสด้านของการดีไซน์กันบ้าง เริ่มต้นจากด้านหน้านี้เลยครับ ทั้งสองรุ่นใหม่นี้เป็นแบบ Advanced Dynamic Shield ที่เป็น Signature ที่โดดเด่นเฉพาะตัวของรถยนต์ Mitsubishi มีสัญลักษณ์ HEV ที่กระจังหน้าและตกแต่งเส้นสีฟ้ารอบตัวรถ แสดงความเป็นเทคโนโลยีไฮบริดได้อย่างลงตัว ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เพิ่มทัศนวิสัยและความสะดวกสบายให้คุณมากกว่าเดิม นอกจากนี้ทั้งสองรุ่นใหม่มาพร้อมกับสีใหม่ สีขาว White Diamond ให้ความรู้สึกพรีเมียม เรียบหรู และเติมความสวยงามของรถให้ลงตัวมากยิ่งขึ้น ด้วยล้ออลลอย สิบเจ็ด นิ้วแบบ Two Tone ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ เพิ่มประสิทธิภาพการเบรกให้มากกว่าเดิม มองดีไซน์รอบคันกันแล้วนะครับ ที่มีทั้งความหรูหราและก็สปอร์ตไปพร้อมๆกัน มองมุมไหน ก็ไม่เบื่อเลยครับ แต่ถ้าคุณเป็นสายลุยต้องคันนี้เลยครับ New Mitsubishi Xpander Cross HEV ด้วยกระจังหน้าที่ดูบึกบึน ราวหลังคาพร้อมการตกแต่งแบบ Cross Design เพิ่มความสปอร์ตด้วยซุ้มล้อสีดำ พร้อมลุยในทุกสภาวะถนน ที่ถึงแม้จะลุยจะเลอะแค่ไหนก็ยังดูดี ให้คุณกล้าออกไปประจนภัยได้มากกว่าเดิม ใครชอบสไตล์ไหนก็เลือกตามที่ต้องการได้เลยครับ ดีไซน์ภายนอกนะครับมีทั้งความหรูแล้วก็สปอร์ตโฉบเฉี่ยวแต่ว่าพอเข้ามานั่งข้างใน สิ่งที่รู้สึกเลยคือความเงียบสบาย แล้วก็ความพรีเมียมมาก ๆ ครับ ด้วยวัสดุ Noise Absorber ที่เก็บเสียงได้มากกว่าเดิม ดีไซน์แบบ Horizontal Axis สวย โมเดิร์น และให้ความรู้สึกกว้างขวางของห้องโดยสารสำหรับ New Mitsubishi Xpander HEV ด้วยสีทูโทนดำน้ำตาล ส่วน Xpander Cross HEV เป็นสีทูโทนดำน้ำเงิน ให้อารมณ์ที่แตกต่างกันไปคนละแบบเลยครับ เบาะนั่ง สอง แถวหน้ามาพร้อมกับเทคโนโลยีพิเศษ Heat Guard ที่มีคุณสมบัติสะท้อนความร้อน หมดกังวลเรื่องความร้อนของเบาะที่นั่ง แม้ต้องจอดรถกลางแดดไปได้เลย และไม่ว่าจะเดินทางไปไหน ก็สัมผัสความบันเทิงได้อย่างง่ายดาย กับหน้าจอทัชสกรีนขนาด เก้า นิ้ว รองรับบลูทูธพร้อมเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยแบบ Multifunction หุ้มหนังดีไซน์ใหม่ จับกระชับมือเพื่อการควบคุมรถอย่างแม่นยำ อีกหนึ่งไฮไลท์คือหน้าปัดดิจิตอลเต็มรูปแบบดีไซน์ใหม่ขนาด แปด นิ้ว ปรับเปลี่ยนได้ สอง รูปแบบ สามารถแสดงการไหลเวียนของพลังงานในการขับขี่ คอนโซลกลางได้รับการปรับใหม่ทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
Electric Shift ควบคุมการขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ระบบเบรกมือไฟฟ้า พร้อมเบรกออโต้โฮ มาดูที่ห้องโดยสารกันบ้างนะครับ รถคันนี้เป็นรถ เจ็ด ที่นั่ง เพราะฉะนั้นตอบโจทย์ครอบครัวใหญ่ๆได้สบายๆเลยนะครับ พื้นที่นั่งเนี่ยเหลือๆเลย หรือว่าวันไหนถ้าเกิดอยากจะขนของ ก็สามารถพับเบาะได้หลากหลายรูปแบบ เพิ่มพื้นที่เก็บของได้อีกเยอะมากๆเลยทีเดียว ระบบปรับอากาศที่ได้รับการพัฒนาสำหรับการใช้งาน เจ็ด ที่นั่ง ด้วยรูปแบบดิจิตอลพร้อมฟังก์ชัน Max Cool ให้เย็นทันใจในปุ่มเดียว พร้อมแผ่นกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลังด้วยแหละครับ เชื่อไหมครับ ผมนั่งอยู่แถว สาม ความเย็นก็มาถึงครับ นอกจากดีไซน์ที่ลงตัวนะครับ จะมีการเพิ่มความแข็งแรงให้กับโครงสร้างของตัวรถด้วยนะครับ ระยะต่ำสุดจากพื้น หรือ ground clearance ก็ยังคงความสูงเป็น top class เพื่อรองรับการขับขี่ของทุกสภาพถนนในประเทศไทย ทั้งหมดนี้คุณจะพบได้ใน New Mitsubishi Xpander HEV และ Xpander Cross HEV และนี่คือนิยามใหม่และเป็นครั้งแรกของรถครอบครัว Full Hybrid เจ็ด ที่นั่งที่สมบูรณ์แบบ
Mitsubishi e:Motion สัมผัสพลังใหม่และความรู้สึกใหม่ได้แล้ววันนี้
ที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศ และสำหรับผู้ที่สนใจเป็นเจ้าของ เรามีรับประกันคุณภาพ ห้า ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร รับประกันระบบไฮบริด ห้า ปี
รับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนาน สิบ ปี โดยไม่จำกัดระยะทางในราคาที่คุณจับต้องได้
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.